50 บาทยังไง อุ้ยช็อตนี้ scatter เข้าไหม scatter scatter เข้า3ช่องอีกช่องมาไหมมาไหมยังไงช็อตนี้ โอ้โห อ่ะ 2,000โอ้ยแม่ 2,000 เลยอะ ยังไงต่อมาไหมมาไหม
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?
กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องเจ๊เหมียวพาปั่นคนสวยคนเดิมนะคะ วันนี้เรามาอยู่หน้าเว็บไซต์ RGTOK ค่ะ วันนี้เจ๊จะมาเล่นเกมจินนี่กัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเจด้วยนะคะ มาเลยเริ่มเกมกันเลยวันนี้เจ๊มีทุนมา 5,000 บาทเนาะ ปรับเปลี่ยนไป 50 บาท 50 บาทยังไง อุ้ยช็อตนี้ scatter เข้าไหม scatter scatter เข้า3ช่องอีกช่องมาไหมมาไหมอีกช่อง 3ช่องดูทุกคนก็ดูดิกด2รอบทุน50มันจะมี3โบนัสนะทุกคน3ตัวเลือกให้เราเลือกแต่ว่าเจ๊จะเลือก การ หมุนฟรีวาย อะไรก็ช่างอ่านไม่ทันไง อ่ะ วายมันก็จะ ไปทางซ้ายเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เหลืออีก5รอบยังไงช็อตนี้ โอ้โห อ่ะ 2,000 โอ้ยแม่ 2,000 เลยอะ ยังไงต่อมาไหมมาไหม มาไหมอีกแล้ว ทุกคน อีกแล้ว มันมาอีกแล้ว เลิศเด้อ เลิศได้ free spin อีกอ้าว คนมันจะปังอ่ะเนาะ3,000อ่ะ กำไรเหลือๆบอกเลย ยังไงลงอีกไหมลงอีกไหม แตกรัวๆไปเลยทุกคน แตกรัวๆไปเลย เลิศเนาะ free spin อีกหนึ่ง มาเซเอาเซเอาเซ free spin อีกแล้ว เลิศเนาะ ยังไงคะ แตกไหมช็อตนี้ยังไง ยังไง รัวๆเลยแม่ เอาอีกค่ะ 300มาอีกไหมตกอีกไหม อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ สวยมาก มีทุน 5,000 บาท กด bet ไป2รอบเข้า scatter ความปังได้กำไรมา10,000สำหรับคลิปนี้เจ๊ก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะ ใครที่สนใจสมัครลิงก์นะคะ เจ๊ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเจ๊ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
I'm a savage. Classy, bougie, ratchet. Sassy, moody, nasty. Acting stupid. What's happening? What's happening?